วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่อง Salesforce กันหน่อยนะครับ ยักษ์ใหญ่ CRM เบอร์หนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ ตัวแพลตฟอร์มคลาวด์ที่ช่วยธุรกิจเยอะมาก เรื่องจัดการลูกค้า ปิดการขายสร้างสัมพันธ์ที่ดี เรามีข้อมูลมาพอสมควรเลยครับ ทั้งภาพรวม งบการเงิน มุมมองอนาคต เดี๋ยวมากลั่นประเด็นคุยกัน
ค่ะ Salesforce นี่เป็นเครื่องมือสำคัญจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าธุรกิจจะเล็กกลางใหญ่ คือถ้าอยากเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องขายบริการการตลาดนะ ฟีเจอร์เขาก็ครอบคลุมหมดเลย Sales Cloud Service Cloud Marketing Cloud Commerce Cloud เออ แล้วก็มี Einstein Analytics ที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลด้วย
โอเค มาแกะกล่องเรื่องนี้กันครับผลประกอบการนี่น่าสนใจมากนะฮะ EPS นี่โตตลอด แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เรื่อย ๆ เลย ส่วนรายได้นี่ โอ้โห เกือบ 2 เท่าเลยนะในไม่กี่ปี จาก 4.5 พันล้านเหรียญเป็น 8.7 พันล้าน
ใช่ค่ะ โตเร็วมากจริง ๆ แม้ว่าช่วงหลัง ๆ อาจจะเห็นสัญญาณแบบชะลอลงบ้างนิดหน่อยนะคะ ซึ่งก็อาจจะปกติละค่ะ บริษัทใหญ่ขึ้น อัตราโตก็อาจจะลดลงบ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าดูเรื่องหุ้นนี่สิคะ ผลตอบแทนยาวๆ นี่สุดยอดมาก 10 ปีล่าสุดนี่บวกไป 300 กว่าเปอร์เซ็นต์
300 กว่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ และถ้าตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นนะ บวกไป 6,500 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห plus 65,223%นี่มันเหลือเชื่อจริง ๆ แต่พอมาดูค่า forward PE ตอนนี้แหละครับ ที่ประมาณ 34.2 มันก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ ราคานี้มันแพงไปหรือเปล่า แบบว่าสะท้อนความคาดหวังสูงมาก แล้วหุ้นโตแบบนี้ปกติก็ไม่จ่ายปันผลด้วยใช่ไหมครับ
อืม เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ forward PE 34.2 นี่ถ้าเทียบทั้งตลาดก็ถือว่าสูง แต่ว่านะ ในกลุ่มซอฟต์แวร์ที่เน้นโตเร็วๆ High Growth SaaS เนี่ย ค่าระดับนี้อาจจะไม่แปลกมาก นักวิเคราะห์เขาก็มองว่าด้วยความเป็นผู้นำ มีลูกค้าเยอะ โอกาสเอา AI มาต่อยอดได้อีก มันก็พอมีเหตุผลให้เทรดกันที่พรีเมียมแบบนี้ค่ะ แม้การเติบโตอาจจะเริ่มชะลอลงบ้างก็ตาม แล้วก็ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ไม่เน้นปันผล เอาเงินไปลงทุนต่อมากกว่า
ครับ เข้าใจได้ แต่แน่นอนว่าเก่งแค่ไหนก็คงได้วิ่งคนเดียวในสนามแน่ ๆ มีคู่แข่งใครน่าจับตาบ้างครับ ในข้อมูลที่เราดูดูกันมา เหมือนจะมี Adobe SAP แล้วก็มีชื่อแปลก ๆ หน่อย Synopsys หรือ SNPS กับ Cadence CDNS ด้วย
ใช่เลยค่ะ คู่แข่งเพียบ ถ้าดูผลตอบแทนหุ้นปีล่าสุดนะ Salesforce ทำได้ดีสุดในกลุ่มนี้เลยนะคะ
เอ้าเหรอครับ นึกว่าจะโดนแซงซะอีก
ปีล่าสุดใช่ค่ะ แต่ถ้าย้อนไป 3 ปี 5 ปีหรือ 10 ปีเนี่ย กลับเป็นรอง SNPS กับ CDNS นะคะสองเจ้านั้นผลงานระยะยาวดีกว่า แต่ถึงอย่างนั้นนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังแนะนำซื้อ Salesforce อยู่นะ แล้วก็ให้เกรด Momentum หรือแรงส่งราคาหุ้นตอนนี้ดีสุดในกลุ่มเลยค่ะ เกรด A-
A- เลย
ใช่ค่ะ คือมองว่าราคามีแนวโน้มไปต่อได้ดีกว่าตัวอื่นในระยะสั้นถึงกลาง แม้ว่าถ้าดู valuation คือมูลค่าหุ้นนะ แพงทุกตัวค่ะ กลุ่มซอฟต์แวร์ตอนนี้
ฟังดูนักวิเคราะห์ยังเชื่อมันเยอะ แต่มันมีจุดไหนที่แบบน่ากังวลหรือเป็นความท้าทายที่ข้อมูลชี้ให้เห็นไหมครับ ผมเหมือนเห็นประเด็นเรื่องการโตจากการซื้อกิจการเยอะๆนะ
ใช่เลยค่ะ นั่นประเด็นสำคัญเลย คือการเติบโตที่ผ่านมาของ Salesforce ส่วนใหญ่มาจาก M&A หรือการซื้อกิจการเข้ามาเสริมทัพ มันก็เป็นคำถามตามมาแหละค่ะ ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยต้องพึ่งการโตจากข้างในตัวเองหรือ organic growth มากขึ้น
อืม
Salesforce จะยังโตได้ดีแค่ไหน นี่คือคำถามใหญ่ข้อแรก แล้วก็มีอีกเรื่องคือการแข่งขันเรื่อง AI ตอนนี้ดุเดือดมากในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์
ใช่เลยทุกคนพูดถึง AI
ค่ะ ถ้า Salesforce พัฒนาหรือเอา AI มาปรับใช้ได้ไม่ทัน ไม่ดีเท่าคู่แข่ง ก็เสี่ยงเสียลูกค้าได้เหมือนกัน อันนี้ท้าทายมาก
แล้วเรื่องราคาหุ้นล่ะครับ ตอนนี้ข้อมูลบอกอยู่แถวๆ 281 เหรียญ ใกล้ๆจุดสูงสุดเดิมแถว 310 ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจเข้าหรือว่าควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อืมณราคา 281 เหรียญก็ถือว่าไม่ถูกนะคะ ค่อนข้างสูงเลย อาจจะไม่ใช่จังหวะเข้าที่ที่ดีที่สุด ถ้ามองเรื่องมูลค่าอย่างเดียว มีแนวรับที่นักวิเคราะห์มองไว้ก็แถว 248 หรือค่าลึกกว่านั้นก็ 189 เหรียญ
โอ้ลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ แต่ด้วยโมเมนตัมที่มันยังแรงอยู่ก็ไม่แน่ว่าจะย่อลงมาให้เก็บหรือเปล่าสำหรับคนสนใจจริง ๆ การทยอยซื้อแบบ DCA อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ ช่วยบริหารความเสี่ยงเรื่องราคาได้
ครับครับเข้าใจเลย สรุปแล้วภาพรวม Salesforce จากข้อมูลชุดนี้เรามองยังไงได้บ้างครับ
โดยรวมราคา Salesforce ก็ยังเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งมาก ๆ ค่ะ เป็นผู้นำตลาด CRM ชัดเจน งบดี ลูกค้าเหนียวแน่น แต่ก็มีความท้าทายรออยู่เหมือนกัน ทั้งเรื่องการพิสูจน์การเติบโตด้วยตัวเอง การแข่งเรื่อง AI ที่เข้มข้นขึ้น แล้วก็ราคาหุ้นณตอนนี้ที่อาจจะแพงไปนิดนึงถ้าเทียบกับพื้นฐาน
แต่ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้น แม้จะแข่งกันดุเดือด แต่โซลูชันของ Salesforce มันก็ยังจำเป็นมาก ๆสำหรับธุรกิจทั่วโลกนะ การเอา AI มาเสริมทัพให้แกร่งขึ้นไปอีก น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ความสามารถในการเอา AI มาผนวกกับผลิตภัณฑ์เดิม แล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ออกมาเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าจะรักษาตำแหน่งผู้นำแล้วก็โตต่อไปได้น่าพอใจหรือเปล่า
ครับ งั้นก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับ ในเมื่อการเติบโตที่ผ่านมาเนี่ย มันมาจากการซื้อกิจการค่อนข้างเยอะ ถ้าต่อไป Salesforce ต้องหันมาพึ่งนวัตกรรมภายใน การเติบโตแบบออร์แกนิกมากขึ้นล่ะ ท่ามกลางสมรภูมิ AI ที่กำลังเดือดเลยตอนเนี้ย เขาจะยังรักษาแชมป์ CRM และก็โตต่อไปได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมไหม อันนี้น่าคิดครับ